คูณสิบหกอือหือมันต้องแบบนี้ทุกคน จุกจุกก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะ ฟังหมวยนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ในช่องอมวยช่วยเบ็ดนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องหมวยแล้วก็เกม Lucky Neko สุดปังพลังเหมียวอีกเช่นเคยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อน้องหมวยกันนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะจ๊ะ ก็ดูหน้ากติกาเกมสัญลักษณ์เกมต่างๆ ตรงนี้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ เอาละค่ะ วันนี้น้องหมวยพกตังมาแค่ ห้าพัน นะคะ มาลองลุ้นกันว่า วันนี้จะปังปุริเย่ขนาดไหนนะจ๊ะ เอาละค่ะ น้องหมวยเลือก bet ที่ สามสิบ นะจ๊ะ ซื้อฟรีแบบเบาๆนะคะที่อ่ำ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ไปค่ะ โอ้โอ้โอ้ยังไง ยังไง อือหือสิบรอบจ้ะ มา มาลุ้นกันทุกคนเริ่มเลย มาจ้า มาจ้า โอ้โห เปิดมาตัวคูณมาก่อนนะจ๊ะ น้องเมียวทองของเรา เมียวทองนะคะ ไม่ใช่เหมียวทองฉันไม่เป็นเมียวทองแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปจ้า ไปจ้า อือหือ คูณสิบไปเลยสิจ้า จุกจุกไป ซูชิค่ะ อือหือ ได้ไปสามร้อยกว่า มาจ้ะ มาจ้ะ มาค่ะ เป็นคูณสิบสี่ค่ะทุกคน ยาวไปยาวไป เออ คูณสิบหกจุกจุกจ้ะพี่จ๋า ฟาดไปสิคะ อีกห้ารอบไปต่อสิคะ ไปต่อสิคะ จะรออะไรมา คูณสิบแปดแล้วค่ะทุกคนจังหวะนี้ โอ้โห ข้าวห่อสาหร่ายจุกจุกจ้า ฟาด big win ไปเลยจ้ะแม่ หนึ่งพันแปดร้อย super mega win อือหืออีกสองรอบ อีกสองรอบมา น้องแมวมาค่ะ คูณยี่สิบสองแล้วค่ะ จังหวะนี้ขอ combo หน่อยจ้ะแม่ โอ้โห รอบสุดท้ายจ้ะ ว่ายังไงรอบสุดท้าย อือหือ คูณยี่สิบหกไปเลยสิคะ มา โอ้โห ได้ไปหนึ่งดอกค่ะทุกคน เก้าร้อยสามสิบหกจ้า อือหือ บอกเลยว่า รอบนี้กำไรอยู่นะจ๊ะ มาค่ะทุกคนยังไม่จุใจอีหมวยนะจ๊ะ ซื้อต่อสิคะจะรออะไรไปค่ะ มา มาดูกันรอบที่สองของเราได้กี่ครั้ง อือหือสิบสองครั้ง สิบสองฟรีไปเลยจ้ะพี่จ๋า เริ่มเลย มา โอ้โห โอ้โห เปิดแมวทองมาอีกแล้วจ้า มาเลย มาเลย ขอจุกจุก เออ คูณสิบไปเลยจ้ะ ยังไง โอ้โห ได้มาหนึ่งกลุ่มสองร้อยสี่สิบเบาๆ มาจ้า combo K จ้าคูณสิบยาวไปยาวไป อือหือได้มาร้อยแปดสิบไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ อือหืออือหือหมุนหมุนสู้ชีวิตเหลือเกิน อือหือรวมตัวกันมาเลยทีเดียวเชียวคูณสิบแปดไปจ้า โอ้โห เสียดายได้มาหนึ่งดอกเท่านั้นไป ไปต่อ เออ ยาวไปสิคะ ยาวไปสิคะ โอ้โหหนึ่งกลุ่มอีกแล้วทุกคน มาแปดร้อยหกสิบสี่ big win จ้ะ อีกหกรอบไป มาค่ะ มาค่ะ โอ้โห combo เขาคือมาน้อยแต่มานะ ทุกคนมาแบบเบาๆนะจ๊ะ มาค่ะ คูณยี่สิบสองไปจ้ะ เออ ไปไปแซลมอนยาวไปจ้า โอ้โห โอ้โห ไปให้สุดจ้ะ ไปให้สุด อือหือ ได้มาสามกลุ่มทุกคน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม เบาๆอีกแล้วทุกคน อีกสามรอบที่เหลือยังไงจ๊ะ อือหือ อือหือ เหมียวมาจากคูณยี่สิบแปดไปเลย เออ combo เล็กๆนะจ๊ะ มาค่ะ มาค่ะ อุ้ยดอกนี้ จุกๆค่ะพี่จ๋า จุกๆจ้า เออ พันแปดร้อยเก้าสิบ super mega win อืมอีกสองรอบว่ายังไง โอ้โห ตัวคูณจะเยอะไปไหน คูณสามสิบสองแล้วจ้าทุกคนจังหวะนี้ มา มา โอ้โห โอ้โห รอบสุดท้าย อือหือ combo ไม่เน้นเน้นตัวคูณชิมิอือหือได้มา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ทุกคนไปอีกหนึ่งรอบ มาค่ะ เพิ่มไปที่ สี่สิบ ซื้อฟรีรอบนี้ สามพัน กลมๆ มาดูกันจ้าทุกคน โอ้โห โอ้โห ได้ไป สิบ รอบจ้า สิบ free spin ของเราเริ่มเลย ไป โอ้โห โอ้โห มาค่ะ วันนี้ไม่จุกไม่ใช่อีหมวยนะจ๊ะทุกคน มา คูณสิบแล้วค่ะ ตัวคูณเยอะๆ ขอ combo หน่อยนะจ๊ะ เออ มาค่ะ อีกหกรอบ โอ้โห โอ้โห มาค่ะ มาค่ะ มาเถอะ <laughs> มาเถอะ แหม ขำแห้งแล้วทุกคน ขำแห้งแล้ว ไปจ้ะ ไปจ้ะ คูณสิบสี่ยาวไป ยาวไป อือหือ อือหือ ต้องแบบนี้นะจ๊ะ ต้องแบบนี้ โอ้โห ได้มาห้าร้อยสิบเบาๆ ไปค่ะ โอ้โห คูณสิบหก คูณสิบหก อือหือ มันต้องแบบนี้ทุกคน จุกจุกไปเลยจ้า หนึ่งรอบถ้วน สามพันสองร้อยสี่สิบ super mega win อือหือ ปังไม่ไหวมา มา รอบสุดท้าย ยังไง อือหือ บอกเลยว่าจุกแล้ว จุกแล้วนะคะทุกคนรอบนี้กำไรคืนเหลือๆล้นๆเลยนะจ๊ะสำหรับคนทุนน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยบอกเลยคำเดียวว่าคุ้มจ้า เอาละค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอมวยช่วยเบ็ดไว้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนว่าน้องหมวยจะพาเพื่อนๆเล่นสูตรไหนแตกปังปุริเย่ขนาดไหนห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องหมวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ